สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
แอลแอลเผื่อพี่ด้วยนะข้างหลังแอลแอลข้างหลัง
นะคะ อันนี้ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ผาแจนสามนะคะ ทหารไม่ได้เป็นตำรวจไม่ได้เป็นแต่เป็นทหารผ่านศึกหญิงมุกดาหารนะคะ อย่าลืมเอ่ยเด้ออย่าลืมเอ่ยเด้อ
ต่อแถวด้านหลังได้เลยครับ เชิญเลยครับต่อแถวด้านหลังเลยครับ
ไปให้ครบยี่สิบจังหวัดครับ ผมถวายแล้วจังหวัดมุกดาหารเท่านี้ครบ สิบแปดนะครับ เหลืออีกแค่สองจังหวัด ไปด้วยกันเด้อครับเด้อ นำผมไปเฮ็ดบุญ ก็จะได้เห็นหลายๆอย่างที่ผมก็เคยเห็นนะครับ ลางองค์กับเม็ดใหญ่ของเขา ถ้าลางองค์ก็หายไปเลยก็มีผู้ใดเป็นผู้ดี เพิ่นสิมาอยู่ จะหลงอย่างบางอย่างนี่ เขาเหลือเหลือน้อยแล้วเวลาเขาจะพากันเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเด้อนะครับ ผมไม่ยากหรอกครับที่ ต่างฝ่ายต่างไม่เห็นไสยศาสตร์เหมือนผม มันมีอย่างหรอกนะครับขอให้พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ มันไม่มีอะไรทำความคุณงามความดีพวกเราได้ นะครับขอให้พวกเรามุ่งมั่นในคุณพุทธธรรมประสงค์ ขอบคุณหลายๆก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยด้วยความเคารพยิ่งนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับก็อยู่ในขั้นการเจรจาของ ทั้งสองรัฐบาล นะครับในส่วนของเราก็เพิ่มความเข้มงวด การเปิดปิดด่านแต่ยังไม่ได้ปิดนะครับเพิ่มความเข้มงวด ขั้นสูงพอสมควรอยู่ แต่เรายังให้ความสำคัญด้านมนุษยธรรม พี่น้องที่ลูกหลานที่มาเรียนหนังสือในฝั่งประเทศไทยแล้วก็อนุญาต แล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภค ในครัวเรือนนะครับในครัวเรือน แล้วก็ในเรื่องของการพยาบาล เร่งด่วนรถแอมบูเลนซ์อะไรต่างๆเราอนุญาตครับ